นับตั้งแต่ก้าวแรกของการเดินทาง เราเฝ้าถามตัวเองเสมอว่า อะไรคือพลังสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ พลังที่พาเรามาสู่การเดินทางอันยิ่งใหญ่ และทำให้เรายังคงก้าวเดินอย่างมั่นใจมากว่า 20 ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรารับรู้เสมอว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง บนถนนที่ทอดยาว ยังมีผู้คนอีกมากมายที่อยู่เคียงข้าง และเดินไปยังเป้าหมายเดียวกันบางครั้งอาจมีอุปสรรคกั้นขวางระหว่างเรากับความสำเร็จ แต่ไม่เคยสักครั้งที่เราจะยอมแพ้ต่อสิ่งเหล่านั้น เรายังคงต่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อยเพื่อก้าวข้ามทุกสิ่งกีดขวาง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเพื่อเป้าหมายที่เราต่างยึดมั่นมาโดยตลอดความสำเร็จเหล่านี้คงไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีพลังสำคัญที่อยู่เคียงข้างเราเสมอมา
เพื่อนพนักงานทุกคนของเราเป็นกลไกสำคัญมากในการสร้างคุณภาพในกระบวนการ
มิว QA ค่ะ
ต้อง KO Passenger ครับ
นึก Paint Shop ครับ
นักเขียว GA ครับ
อยู่แผนก Kitting ค่ะ
Paint Shop ครับ
นุก GA
คิงนัทบอดี้ครับ
อัด GA ครับ
ฝ่ายรับประกันคุณภาพครับ
ในขณะเข้าโค้
ปรับการขับเคลื่อนตามความเหมาะสมของสภาพพื้นผิว
พลังที่ผลักดันให้เราออกเดินทางอีกครั้ง การเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การเดินทาง เพื่อค้นหาเส้นทางใหม่ๆ การเดินทาง ที่จะพาเรา ไปพบกับประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอ วันนี้ เราได้คำตอบแล้วว่า พลังที่ทำให้การเดินทางที่ผ่านมา ยิ่งใหญ่และสวยงาม อยู่ไม่ไกลจากตัวเรา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา ขอบคุณทุกหยาดเหงื่อและทุกแรงใจ ที่ร่วมกันฟันฝ่าทุกอุปสรรค และทำให้เรารู้ว่า เรายังทำได้ดีกว่าที่เราคิด
ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ภูมิใจที่ได้เห็นลูกค้าขับแบรนด์เชฟโรเลตของเรา
รู้สึก หายเหนื่อย
ถามว่า เรามีความภาคภูมิใจมากไหมมากนะครับ
วันนั้นวันเปิดงาน โคโลราโดวันแรกผมนะครับน้ำตาแทบไหล
รถที่จะติดแบรนด์เชฟโรเลตได้ก็ถือว่าต้องผ่านมาตรฐานระดับโลก
เชฟโรเลตเนี่ยไว้ใจได้เสมอครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้เชฟโรเลตประสบผลสำเร็จ อย่างแรกต้องบอกว่าทีมงาน
เราอยู่ที่นี่เนี่ยเราเหมือนครอบครัวนะครับที่อยู่ด้วยกัน
GM นะครับเป็นครอบครัวที่ผมรักมากนี่ครับหัวใจของผมอยู่ตรงนี้ครับ
พร้อมแล้วบนเวทีขอเสียงปรบมืออีกทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้เรายิ้มได้ และเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณสำหรับทุกย่างก้าวที่ร่วมการเดินทาง เราจะยังคงเดินทางต่อไปด้วยกัน เพื่อให้วันข้างหน้าก้าวไกลไปยิ่งกว่าวันนี้ ไปให้ไกลกว่า 500 ล้านคัน